ค่ะ
เออ
ดิฉันกัญญาพัฒน์ชินสารมื้อนี้ได้มาเยี่ยมชม สวนกล้วยหอมทอง โอ้ยกล้วยเพิ่น มางามคักงามแน่แถพี่น้อง โอ้ยกล้วยหอมทองเจ้าของเขาอยู่ไสน้อเจ้าของเพิ่นอยู่ไสน้อนี่ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าซื้อหยังจ้า
อ๋อฉันชื่อสุนิสาจำปาทองค่ะ ฉันเฮ็ดกล้วยหอมทองฉันใส่อัน
โอ้ยจะมันงามคักงามแน่เนาะ
จ้ะฉันก็ฉีดโสมแดงกับอันอะมิโนนี่ผสมกัน แล้วฉันก็ อันฉีดไปไอเดือนละสองเทือเดือนละสองเทือมันก็เลยเขียวเลยงาม
อืม
จ้ะฉันก็เลยหาลูกค้าคือกันเลยนี่
แล้ว ฉีดได้จักรอบแล้วค่ะนี่
โอ้หลายรอบอยู่จ้านี่ตั้งแต่ปลูกมาก็หลายรอบอยู่
ฉีดมาจักเทีย
บ่ได้นับไว้เป็นรอบเป็นรอบเท่าใดบูจักรอบบูเดือนละสองสามเทื่อพุ่นแหละ
อืมแล้วอีกโดนปานไหนสิได้ตัดค่ะนี่
อ๋ออันนี้ก็
ผลผลิต
ตัดปีแล้วก็2 เดือนสิได้ตัดค่ะ60 วัน60 มื้อในตัดค่ะ
อ๋อ โอ้ยเนาะ บ่ได้ฉีดปุ๋ยอื่นเลยแม่นบ่ค่ะนี่
ค่ะบ่ได้ฉีดปุ๋ยอื่นดอกค่ะฉีดแต่
ใส่แต่โสมแดงของเฮาอย่างเดียว
ค่ะ ใส่แต่โสมแดง อย่างเดียว
โอ้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยโสมแดง
วิธี
ค่ะ
ลดต้นทุน
ใช้
ค่ะ
เพิ่มพูนผลผลิต ของเกษตรกร
ค่ะคันลูกค้าใดอยากใส่สมาชิกใดอยากใส่ก็มาถามเด้อค่ะ
ค่ะใส่แบบใดน้อ
อยากรู้วิธีใส่
อ๋อ วิธีใส่ก็อันนี้ก็ อันละลายเป็นน้ำใส่ขวดนั่นโพลิลิตร ให้มันออกยาเขียวแล้วก็ใส่ครึ่งฝาอันโสมแดงก็ครึ่งฝาอันนี้ก็ครึ่งฝาผสมกันฉี
ฉีดพ่น
ดพ่นอย่างเดียวฉีดผสมพ่นอย่างเดียวว่าได้ใส่ยาอื่นมาผสมหรอกจ้ะ
จ้า จ้า
ใส่แต่ตัวนี้ จ้ะฮอร์โมนเฮา
โสมแดงประทับใจส่ำใดคะ
โอ้ประทับใจค่ะโสมแดงคือใส่แล้วมี ผลผลิตมันคือเขียวแล้วมันก็ให้ผลให้หน่วยงามหน่วย มันขาวมันอวบมันงามน่ะค่ะ ว่า <coughs> อันนี้บ่ท่านถึง2 เดือนบ่ท่านถึงมือตัดคันว่าสิฮอดมือตัดก็คือสิใหญ่กว่านี้หรอกค่ะ เพราะว่าอันนี้ห้องจะได้เดือนหนึง
บ่มีเชื้อราโรคบ่มีหยังเลยเนาะซำ
ค่ะ <coughs> ก็นี่แหละค่ะที่เห็นนี่แหละ สวน นี่แหละจ้ะครับผม
จักไรค่ะนี่
อ๋อ เกือบ4 ไร่ค่ะ
อืม
3 ไร่ 3 งาน ค่ะ3 ไร่ 3 งาน
โอ้ยขอบคุณเด้อบริษัทพอลินาที่เฮ็ดผลิตโสมแดงมาให้ชาวเกษตรกรเฮาได้ลดต้นทุนเพิ่มพูนผลผลิต
ค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ